สวัสดีค่ะ คืนนี้มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดู ดอกแคคตัสนะคะ วันนี้มุมเกษตรจะมาเลือกแคคตัสเพื่อที่จะเอาไปถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เขากำลังจะบานนะคะ ก็ดึกๆนะคะ ก็จะมาเลือกดูว่าจะเอาตัวไหนดีนะคะ ไปถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้พวกอิชินอฟเขาก็เริ่มบานกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นโลบิเวียนะคะ เขาก็เริ่มบานแล้วเช่นกันนะคะ โรงเรือนยังไม่มีไฟนะคะ มุมเกษตรก็จะตัวนี้น่าจะบานพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะ มุมเกษตรเอาโคมไฟเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนของโลบิเวียกันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง มาตูกาน่านะคะ พรุ่งนี้เช้าเขาก็น่าจะบานนะคะ ประมาณ ตีสามตีสี่เขาก็น่าจะเริ่มแย้มแล้วแหละนะคะ กลุ่มนี้เป็นโลบิเวียนะคะ เขามีตุ่มดอกกัน เขาน่าจะบานพรุ่งนี้เยอะเลยนะคะ หลายต้นเลยนะคะ โอ้ มีดอกนี้นะคะ ที่เขาบานแล้วนะคะ อ่า สวยนะคะ สีชมพู กลางดอกเป็นสีขาวนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มนะคะ สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่ม ไม่ได้ดูนาฬิกาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละนะคะ เขาบานแล้วนะสำหรับดอกโลบิเวียดอกนี้เนาะ ปกติโลบิเวียเขาจะบานตอนตีสี่ตีห้าเนาะ แต่ดอกนี้เนี่ยเขาบานก่อนเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาเขาไปหลบข้างใน ไม่อย่างนั้นคงไม่ทันผึ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นในกลุ่มของโลบิเวียนะคะ ที่จริงเราควรที่จะยกเขาไปรวมกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาเขาหลบผึ้งได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผึ้งเขามา ตื่นเช้ามามาตอมนะคะ แล้วก็เขาก็ทำเกสรเสียหายนะ มุมเกษตรก็ตื่นสายเนาะ ก็จะไม่ทันมาผสมเกสรให้เขานะคะ พวกนี้ก็น่าถ่ายนะ เพราะว่าเป็นไม้ที่เขาบานครั้งแรกเนาะ เป็นไม้เมล็ดนะคะ พรุ่งนี้ก็บานเยอะอยู่นะคะสำหรับโลบิเวียนะคะ โลบิเวียรหัสนี้สวยมากนะคะ มุมเกษตรยังไม่เคยถ่ายเลยอยากถ่ายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเลือกตัวไหนไปถ่ายนะคะ แต่ในกลุ่มของโลบิเวียต้นนี้ก็สวยนะ ทรงเขาเหมือนจะสวยเนาะ ปกติ พวกไม้ที่หน่อเขาดกๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ดูต้นนี้แล้วทรงเขาค่อนข้างสวยเนาะ พรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันว่าเขาจะสวยแค่ไหนนะคะ ที่จริงควรที่จะยกเขาไปกองรวมกันนะคะ เวลาที่เราผสมเกสรหรือว่าเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยเขาจะได้สวยๆนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรไม่ค่อยมีเวลานะ เห็นไหมถ้าเรามองมุมนี้นะคะ ก็จะมีตุ่มดอกที่เขาพร้อมจะบานพรุ่งนี้เยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เอาเขาไปรวมกันได้ก็จะดีนะคะ เราสามารถที่จะ ผสมเกสรได้ง่ายนะคะ ถ่ายรูปออกมาก็สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเอาเขาไปหลบผึ้งได้ก็จะดีนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามุมเกษตรจะมีเวลาเอ่อแยกยกเขาไปไว้ในบ้านไหมนะคะ เพื่อที่จะหนีผึ้งเนาะ ส่วนตอนนี้มุมเกษตรก็พยายามที่จะมาเลือก ไม้นะคะ ที่จะเอาไปถ่ายในคืนนี้ก็คงต้องเป็นอิชินอฟนะคะ อันนี้ก็เป็นอิชินอฟฮาเดสนะคะ สองต้นใหญ่ๆด้วยกันนะคะ เลือกดูว่าจะเอาต้นไหน เอาอิชินอฟ เพราะว่าโลบิเวียเนี่ยพรุ่งนี้เช้ายังไง ถ้า ถ้าตื่นทันก็จะ มีในส่วนของโลบิเวียบางต้นนะคะ ที่เขาเพิ่งจะเริ่มแย้มนะ สามารถที่จะเอาเขามาถ่ายได้เนาะ มุมเกษตรก็จะเลือกเป็นโลบิเวียไปแล้วกันนะคะ เออไม่ใช่เลือกเป็นอิชินอฟ เพราะว่าอิชินอฟเนี่ยเขาจะบานคืนนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอยกเขาเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะตั้งกล้องถ่ายเขาไว้นะคะสำหรับ อิชินอฟเนาะ จะเลือกต้นไหนดี เลือกระหว่างสองต้นนี้เดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้นนี้บานออกมาน่าจะสวยเนาะ ทรง มุมนี้เนาะน่าจะสวยอยู่ ดูต้นนี้ต้นนี้ถ้าถ่ายก็น่าจะถ่ายมุมสูง หรือไม่ก็ มุมนี้ อ่ะเอาต้นนี้ละกันต้นนี้มีสามดอกเรียงกันเนาะ แล้วก็ วางมุมแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวขอยกเข้าไปในบ้านก่อน
โอเคค่ะ ก็เลือกเป็นอิชินอฟตัวนี้นะคะ เป็นฮาเดสนะคะ แล้วก็เขาเป็นตัว สีส้มไส้สีดำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นดูความสวยงามของเขาไปพร้อมๆกันนะคะ คืนนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับ การไปเลือกไม้เพื่อที่จะเอามาถ่ายคลิปนะคะ ยังไงก็ติดตามชมความสวยงามของเขาใน วันของในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาลงก็อาจจะเป็นตอนเย็นหรือว่าถัดไปอีกวันหนึ่งนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ